เอาแล้วเราก็กลับมาอยู่กับรายการ Game Up Tv นะ ในวันนี้ก็บอกได้เลยว่ายังไงเราเราแพ้ไม่ได้อะถ้าแพ้นี่โหถือว่าเสียเลยอะต้องถือว่าเสีย Game Up Tv เลยแม่งหลังจากที่เล่นกันมาแล้วก็แพ้กันมานาน ไอ้บ้าไม่กดสักทีโอ้แม่เออค่อยยังชั่วหน่อยเอานะเราก็เป็นสุดหล่อดูดิ skin เออสุดหล่อหัวเขียวดูดิดูดิไม่ชอบเล่นตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันมันดูบึกบึนดีมันดูบึกบึนดีแล้วก็เขาเรียกว่าไงมันมันดูทะมัดทะแมงดูเป็นผู้ชายสู้สุดความสามารถเหมือนกันไปอืมว่าไงไอ้เต้าที่อืมแมงมุมน้อยเอ้ยไม่ใช่แมงมุมค้างคาวน้อยโอ้โหอืมอืม
First blood.
ไป first blood ไป
An enemy has been defeated. Double kill.
อ่าอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยนะใช่ไหมอย่าหยีไปเราถอยก่อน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 ถอย ก่อน
An enemy has been defeated.
โอ้ตีไม่ทัน
Double kill.
อืมอืมตีตีตีอื
You have defeated an enemy.
ม รู้จักนักรบขยะซะแล้ว เจอนักรบขยะ
Executed.
ถอยก่อนถอยก่อนหน่วยรบหน่วยรบหัวเขียว หน่วยรบหัวเขียวถอยก่อน บ้าถอยมาด
An ally has been defeated.
ิ ถอยมาเลย ถอยมาเลยไอ้บ้าไอ้ไอ้บ้าบ้าบ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน เออ อะไรล่ะ
Ultimate.
อืม อืม
Double kill.
ไปก่อนไปก่อนกลับกลับบ้านไปเติมเลือดก่อน โดนกูแน่มึงโดนกูแน่ มึงตาย ไปไปไปป้อมแตกแล้ว ไปท้ายถอยถอยทำไม เราไม่มีการถอย เพราะเราจะสู้ไม่ถอย
Your team has destroyed a tower.
นี่นะ
Bloodbath. Double kill.
อืม จัดการ monster ก่อน โอ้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  สู้ระยะไกลไม่ได้ถอยถอยถอยทับก่อน
Bloodbath. Double kill.
โอ้โอ้ถอยถอยถอย
An enemy has been defeated.
นี่ถือว่าเราเราก็มาอยู่กันในทีมเก่งๆเขาเลยนะ
Legendary.
ไปเลยไปเลยฆ่ามัน
Team has destroyed a tower.
นี่แน่
An enemy has been defeated.
จะมายืนเก๊กอะไรตรงนี้
Legendary.
รีบไปเดินศึกมาเลย ฆ่ามัน อุ้ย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  โอ้ยโดนโดน ไปก่อนจ้ากลับบ้านก่อน
Legendary.
ขอวัดดวงกับ ทาร่าหน่อยนะ
Double kill.
อย่าบอกนะทาร่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนมาแล้ว มาช่วย
Ace.
อืม โอ้ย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 ถอยวิ่ง ถอยทับก่อนถอยทับ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Legendary.
ถอยทับก่อน ไปแล้วมึงตายตาย มีด้านขวาด้านขวา
Your team has destroyed a tower.
มีด้านขวา กลับก่อนกลับก่อน มึงตายแน่
Legendary!
เจอนักรบหัวเขียวเขาแล้ว วิ่งด้วยความเร็วสี่คูณร้อย
Ultimate.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Double kill.
มึงโดนตายตายตาย
Tower has been destroyed.
นี่แน่
Ultimate. Double kill. Legendary.
ไปแล้ว
Ace.
หลบหลบก่อน หลบไปไอ้พวกลูกกระจอกอ้า ย
Your team has destroyed a tower. Shut down.
อืม
Legendary. Double kill. Legendary. Your team has destroyed a tower.
อืม โอ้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 ถึงกับสตัน ไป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 
Legendary.
เรียบร้อย
Ace.
เป็นไงล่ะ บอกแล้วครับ ครั้งนี้ถ้าเล่นไม่ได้ก็เลิกเล่นกันไปเลยได้ ไปแล้ว